ชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้ชื่อจุดไทยบ้านครับ
เราเป็นวัวซื่อหรือว่าลูกเกิดเรา
วัวลูกเกิดที่ฝูง
ลูกเกิดที่ฝูงใช่ไหมพ่อแม่อยู่ในฝูงเรา
พ่อแม่อยู่ในฝูง
เราวัวตัวนี้สองกี่คนแล้ววะ
ตัวนี้ซ้อมก็ 7-8 เที่ยวได้แหละ
เหรอขายดูแลลาเต้ใช่ไหม
ลาเต้ให้น้องชายดูแลครับ
โอ้นี่น้ำทองน้ำทอมตัดด้วยวะนะ
ผมเอามา
กอบวัวไงน้ำทอมอ่ะ
พอไหมพอไหม
แล้วนี้อะไรเนี่ยที่กอบวัวเป็นอะไร
อันนี้น้ำแดงกระนมแล้วไข่
อ๋อบำรุงใช่ไหม
บำรุงทุกเช้า
เป็นบำรุงใช่ไหม
ครับผม
ทุกเช้าใช่ไหม
ทุกเช้า นี่มัน
แล้ววัวนี่สอมกี่คนแล้วเรือเสียอด
6 หนมั้งเนี่ย
เหรอ ทำบานไหนบานนอกบานหลอกบานขานหรือว่าไง
ก็ บาคารครับ
มาโน่ก็ทำแล้วครับ
บานนอกก็เหนียวเหนียวดีเหมือนกัน
บานนอกพูดไปกี่คนแล้วเนี่ย
ได้ขอคนนั้นเต้
ฮะ
บานนอกผูคนเดียว
เหรอแต่ว่าบาขานทำอะไรคน
บาคารหลายหนบาลองแหละเก่งบาลองตัวนี้ครับ
เก่งบาหลองนี่วัวนี่อายุประมาณกี่ขวบแล้วเนี่ย
บาลอง ขวบฟ้า
ขวบฟ้าฝันยังไม่พัดใช่ไหม
ยังเกือบแล้วแหละฟันจะพัดแล้ว
ตัวนี้เราก็ดูแลมาตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดเลย
นะเกิดเป็นฝูงเราเอง
มีแววก็เลยจับออกมาครับ
จับออกมา
คัดออกมา
คัดออกมาซ่อมมานะมองทำท่าดีเลยก็ออกมาซ่อม
คัดออกมาทุกกระโปรง แล้วก็ให้น้องชายดูอยู่
อ๋อลาเต้ดูแลอยู่ใช่ไหมวัวตัวเนี่ย
ลาเต้ดูแลอยู่
ครับดูแลอยู่
นี่ก็คือว่าอาบน้ำเสร็จเอาผ้าชุบ เป็นคนพอไม่มีแดดใช่ไหม
เอาผ้าเช็ด
ใช่
ไม่มีแดดตอนสักนิดที่พอไปล้ามจะยุงไหมเนี่ย
หรือว่า เราไม่มี
ไปล้างก็พอได้แหละได้เหยียบนะครับ
ผ้าเราเสื้อก็ได้ถ้ารักวัว
พลังหัวนะ ผาโมงผาไม้เขาเจ็ดกันนะ บางคนนะ
ใช่ใช่
ที่เห็นแดดมันก็ออกได้แล้วว่ะ
ล่ะ แล้วเรานี่เลี้ยงวัวตัวนี้กินหลายอย่างไหมการกินอาหารก็พูดยาอะไรพวกนั้นนะ
ก็ กินหญ้า
หรือว่าเราลาม
ลำลามแล้วก็ตัดหญ้า
ตัดยา
อย่างข้าวโพดบางทีถ้าฝนตกเนี่ยแม่ไปตัดหญ้า
คนตก อ๋อพอมียามหรือว่ายามหมดเราไอ้กินข้าวโพด
ครับ
เพราะว่าฝนมันวันไหนฝนมันตกก็ให้กินข้าวโพด
ลำลามตัวหัวนี่มองฟิวดีเนี่ย
น้องชายดูอยู่
ล่ะ
ล่ามข้าวเย็นกินให้อิ่มเลย
นอนสบายกินดีกินสบาย
ตัวนี้ก็บานนอกครับตัวเนี้ย ตัวนี้บานนอกครับ
ตัวดำไหมนะ
ครับผม
ตามคนนี้ตัวที่เป็น แต่วัวตัวนี้มันเก่งยังไงล่ะเสียอ้น
บานนอกตัวเนี้ย
บ้านนอกใช่ไหม
ปิ ดตัวข้างๆยอมนะครับ
นี่ลูกขี้โกง
ล่ะ ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไร
เจอไส้ลาย
ไส้หลายนะ
ผมขอพี่ชายมาเลี้ยง
ล่ะ
อยู่แค่ทอน
อาหารการกินก็แบบเดียวกันหมด
เลี้ยงเหมือนกันหมด
ล่ะ
แต่อยู่ที่ปริมาณว่าให้มากให้น้อยแต่ละตัว
ตัวนี้กับตัวนี้ตัวไหนจะตอบเยอะกว่ากันหรือว่า
พอๆกันครับพอๆกัน
เท่าๆกัน
ก่อน
ล่ะ ตัวนี้ซื้อมาจากไหนเนี่ยวัวตัวนี้ ไอ้กูนี่เป็นลูกเกิดเล่าหรือว่าเราซื้อมา
ซื้อมาครับตัวนี้ซื้อมาซื้อจากฝูงมา
อ๋อซื้อจากฟูเรามาปั่นเองใช่ไหม
มาปั้นเอง
เดี๋ยว ว่าเดี๋ยวตอนวันนี้เด็กเขาจะสอนใช่ไหม
มันเพิ่งจะหายเดี๋ยวว่าจะออกไปซ้อมครับเนี่ย
สอนเดี๋ยวก็ติดตามกันไปใน
ครับครับฝากติดตามด้วย
เพ จวัยรุ่นชนบทนะก็ติดตามกันด้วยว่า
ฝากติดตามด้วย
จะดีอย่างที่เสี่ยโอ๊ตเขาพูดหรือไม่อะไรยังไงแล้ว
เดี๋ยวจะออกไปติดแล้วครับเร็วๆนี้
เดี๋ยวจะว่าหาว่าเสี่ยโอ๊ตโม่อะไรก็เดี๋ยวติดตามกันไปจริง
ออกไปติดเร็วๆนี่แหละ
และนุนไหมนะอะไรนุนนะ
เพิ่งดู
ทุกวันไงน้ำทมเนี่ย
ทุกวันกาดำเลย
แล้วกินทุกวันน้ำตาลสด
สู้ดี
เขาเรียกวัวต้องไปเสียนะ
เออ
ชมดี
มีแดนสิมันเสียได้อะ
เออ
แล้วพอแดดแล้วมันดีเลยไง
โอ้อยากขับสน
ยันนะด้วย
ยันเลยนะ
โอ้ย แล้วเดี๋ยวเสี่ยโอ๊ตพาไปชมบัวในฟูงด้วยนะ
ได้
ไอ้แม่ชุดไทยบ้านนั่นเนี่ย
ได้ครับได้
แล้วพอวัวชื่ออะไรพอวะ
หัวชื่อลุงเพชร
ลุงเพชรเดี๋ยวติดตามลุงเพชรใจขิงในฟูงสมมติว่าใครสนใจอยู่ว่าแม่วัวเฉิงเนี่ยเสี่ยโอ๊ตพา
ได้ครับ
ลุงเพชรไปทับได้ไหม
ได้ พาไปได้ครับทีละ
ทองเท่าไหร่เสี่ยโอ๊ตเอารับทองเท่าไหร่เนี่ย
500
ที่หาไก่เคียงหรือว่าเราดูระยะทาง
ดูระยะทางด้วย
ถ้าว่าไก่ก็ขออีกหน่อยใช่ไหมขอค่ารถอีกหน่อยแต่ว่าเคียงนี่ก็หาร้อย
ให้ค่อยหน่อย เอ้ย3 บาท 500แน่
ก็เดี๋ยวพาไปดูในฟูง ก็ไปดูในฟูงของเสี่ยโอ๊ตด้วยเดี๋ยวไปดูกัน เอือลุงปีนี่อาบน้ำเสร็จแล้วพาไปทำอะไรครับเนี่ย
ติดตัวครับ
เช็ดให้มันแห้งใช่ไหมว่ามันเป็นลูกแอร์หน่อยมันหนาวมันอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ อากาศมัน
อากาศมันไม่
คลุมเครืออยู่เลย
ตอนนี้มันหนาวหนาวใช่ไหมลุงปี
ครับผมอากาศวันนี้เหมาะอะไรอะพี่เอ๋ย
อากาศแบบนี้เหมาะกับทำอะไรอะลุงปี
นี่
<laughs>
ดีจัด
ได้ใครว่าลุงปีนี่ลิ้นดีเขาดูลิ้นได้ด้วยออกวัยรุ่นชนบทได้ไหม
ได้ เดี๋ยวผมเห็นกันเขาเที่ยวกันนะ
ฮะ
เขาจะเที่ยวกันเนี่ย
ผมก็ดูเป็นแนวทางอะไรอะได้ไหมลุงปีขอดูลิ้นได้เดียว
หน่อยนะ
หน่อยเดียว
เอ้ย
นี่ออกประกวดแน่นะเรียกว่าเต็มทีแหละ
เอาครับเอาแน่นอนครับ
เอาแน่นอนการดูแลวัวครับในการคือการดูแลวัวอาบน้ำเสร็จเอาผ้าเช็ดคือว่าให้ผิวมันสวยแล้วก็
อืม
ให้คนมันหมันแล้วก็ไม่ให้ลูกเอหนาวก็
อืม
ใครไม่เคยเลี้ยงก็ลองดูลุงปีเขาว่าเขาเลี้ยงเก่ง
ผมก็ฝึกหัดนะ
แล้วใช้น้ำยาอะไรอาบเนี่ยลุงปีเนี่ย
ปิโต้
อ๋อ
สันไหลแล้วนี่แหละ
ก็สันไหลแล้วระวังกันจ้ะ
สันไหลแหละ
แต่วันหน่อยๆมาอาบน้ำก็ดีนะหัวน้ำจะชุ่มใจ
นานๆอาบทิ้ง
ผมว่าเคยได้ออกยานเยาพวกมาหิวตัวนี้นะ
อิ่มอยู่แล้ววัน เนี่ยเอาด้วยครับ
นี่ชื่อ ซุ้มอะไรเนี่ย
น้องหวายครับ
น้องหวาย นายพวงใช่ไหมเนี่ย
ยังนายพวงหลับยังตื่นเลย
เอายังไม่ตื่นนะใครเป็นนายพวงน้องหวายอ่ะ
หมอน้องหวายครับ
ปอน้องหวายอ๋อ นี่ติดตามกันใน หลานใดนะครับ
เอาพามาดูคอกวัวของ เสี่ยโอ๊ตน้องวายคอกวัวเขาอะ
อ่า
ที่เขาว่าที่มีแม่จุดไถบ้านนะ
อ๋อ
ไอ้ที่เขาว่าอยู่นั่นก็อยากมาดูว่ามันเป็นแม่ไหนอะไรยังไงอะ เอาเสี่ยโอ๊ตน้องวายตัวไหนที่ว่าแม่จุดไถบ้านนะ
เนี่ยหน้าจุดเนี่ยพี่เฉย
อีกจุดนี้ใช่ไหม
ครับจุดเนี่ย
โอ้แล้ววัวนี่ เลี้ยงปล่อยหรือว่าเราตัดหญ้าให้กินนะ
พอช่วงนี้ก็ตัดหญ้าให้กินครับ
เหรอ ตอนนี้มีประมาณกี่แม่ตัวเนี่ย
จุดเนี่ย
อีกจุดนี้ใช่ไหม
อีกจุดนี่แหละ
นี่หน้าแม่อีกจุดไถบ้านนะ
แม่ตัวเมื่อกี้
นี่นะ
นี่จะไม่พอวัวที่ว่าลุงเพชรนะ
ครับผม
โอ้ ก็ใครสนใจนำเชื่อก็ติดต่อมาอดน้องวายได้ไปทับถึงที่
เต้ หยิบเชือกเขาเส้นนะ
ไปทับถึงที่
เชือกฟาง ไอ้นั่นเสานะ
นี่เอือ มีอยู่กี่ตัวที่อดเนี่ย
เนี่ย
ประมาณกี่ตัวเนี่ยวัวเนี่ย
แม่มันก็10 ปลาแหละแล้วก็ลูกเล็กเล็กแดงนี่ก็
ไม่เหลือที่ฟาร์มเลย
30ได้ทั้งหมดอะ เพราะว่า
โอ้แม่วัวนี่ก็ตาม10ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ของเราเป็นเราดังเดิมของเราใช่ไหม
ดังเดิมเลย
ดังเดิมนายลองจับไอ้ลูกเพชรมาดูดิเนาะ มันฟิตขนไหม
ปิ่นมาตัวนี้เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆอะ
เราจับกับผมกับผายได้
ได้หมด
นายลองจับกับผายโชว์สัก หน่อยดู นี่เป็นพอวัวเต็มนุ่มใช่ไหม
เต็มหนุ่มกำลังขึ้นกำลังเสียบเลยแหละ
กำลังเสียบวะนะเสียบแบบเจ้าของแหละ
เสียบไปแล้วเจ้าของเลยตัวเนี้ย
นี่แต่ข่าวว่าที่ออกไปนี่ที่ว่าโอ๊ตแห้งนกแก้วนี่
ครับเดี๋ยวนี้แหละ
บานโอ๊ตอยู่นกแก้วหรือว่ายังไงที่ว่าเกี่ยวนกแก้วอ่ะ
โอ้โห พูดกันเล่นๆเนี่ยบ้านแฟนอยู่หนองแก้วเนี่ย
อ๋อบ้านแฟน
โอ้
กันเรื่อยเนี่ย
โอ๊ตนกแก้ว
อ๋อน้องแก้ว
โอ๊ตแห้งนกแก้วคนนี้แหละเราก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาเรียกโอ๊ตนกแก้วเพราะว่าบ้านโอ๊ตอยู่หนองวายไง
อืม อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปขึ้นวัวให้เขาเนี่ย
นี่จำได้ไปคืนละ
ครับเขาโทรมากี้เนี่ยพี่เฉย
เขาโทรมาว่าให้เอาวัวไปคืนที่ไอ้เพชรไปคืนที่
เดี๋ยวแมนโทรมาเกี้ย
ล่ะ
จะเอาไปขึ้นวัวเขา
แล้วลองถ้าว่าตำแถวและถอนนี้เท่าไหร่อะ
ไอ้ท้องก็500
500คือว่าไม่รวมค่ารถใช่ไหม
ไม่รวม
นี่อีแม่นี่จะคอร์ดใช่ไหมเนี่ยพี่มอง อีปิมันใหญ่ๆอะ
มีแม่นั่นเลยจะคลอดอยู่นะ
ล่ะไม่เกิน2-3 วันนี่คอร์ดแน่
2-3 วันนี้แน่นอน
โอ้แหละ
นี่แหละพ่อนี่แหละ
พอไอ้เพชรนี่นะ
แต่ตัวนี้ตัวเดียวเลย เรื่องแล้ว
ก็วัยรุ่นชนบทกันไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครสนใจก็เสียโอ๊ตน้องวาย ครับขอบคุณครับ เก็บของไม่นำ ไปไอ้เนี่ยไปเก็บด้วยเนี่ย
เป็นเอาเสียตัวอยู่
เดี๋ยวโอ๊ตเอาไอ้เพชรออกมา ไปไหนเนี่ย
ไป โทรมาให้ไปขึ้นครับ
หลับผสมใช่ไหมหลับผสมใช่ไหม
ขึ้นแม่วัว ครับผสม
อ๋อ
ขึ้นคล่องแล้วนะ
ขึ้นบ่อยอ่ะ
ขึ้นบ่อยอะ
จะคล้องขึ้นบ่อยอีวันจะคล้องขึ้นไปเรือท้ายทองอ่ะ
<laughs>
ทั้งคืนนะคืนนั้นนะ
เออขนาดถ่ายท้องขึ้นทั้งคืนไง
มารู้เรื่องพี่
ครับครับ
วบ
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight.